สวัสดีครับ นี่ครับเป็นเฟรนช์ฟรายที่ ซื้อสำเร็จมานะครับ เรามาทอดก็แช่ตู้เย็นไว้ครับ แช่ freeze ไว้ <coughs> ก็มีวิธีทอดเฟรนช์ฟรายครับ ให้กรอบอร่อยฮะ ก็ ก่อนอื่นเราตั้งน้ำมันฮะ ให้ร้อนจัดเลยนะครับ ทอดรอบแรกก่อน เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนกันครับ ร้อนจัดเสร็จครับ ใส่เฟรนช์ฟรายลงไปเลยครับ แช่เขาไว้สักประมาณ 10 วินาที 20 วินาทีครับ แล้วเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเลยครับ นะครับ ทอดรอบแรกครับ เอาขึ้นแล้ววางทิ้ง พักเขาไว้สักแป๊บหนึ่งครับ สัก 5 นาทีก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยลงเอาทอดใหม่ครับ ผ่านไปแล้วครับ 10 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยว เราจุดเตาอีกครั้งครับ ตั้งไฟกลางครับ เดี๋ยวเราเอาลงไปทอดนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ คราวนี้ นี่นะครับ ใช้ไฟกลางค่อยๆทอดให้เขาเหลืองกรอบครับ แล้วค่อยเอาขึ้นนะครับ พอเหลืองกรอบได้ที่อย่างนี้แล้วครับ ก็เดี๋ยวเราเร่งไฟแรงขึ้นอีกนิดนึงฮะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ เอาไปโรยเกลือต่อครับ เสร็จแล้วครับ เหลืองกรอบน่ารับประทานครับ แล้วก็ โรยเกลือไปหน่อยนะครับ ใครชอบ รสเค็มรสอะไรก็ใส่เข้าไปนะฮะ อันนี้ก็จะใส่ ออริกาโน่ไปด้วยนะครับ <coughs> ชอบกลิ่น สุดท้ายครับ ผงพริกปาปริก้าครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็น่าทานแล้วครับ น่าทานเพราะ เอามือคลุกนี่นะครับ ครับก็ลองไปทำดูครับ อันนี้เป็น เฟรนช์ฟรายที่ซื้อสำเร็จมานะครับ ไว้คราวหน้าจะ สอนวิธีทำเฟรนช์ฟรายกันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ